สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเออต้องบอกเลยว่าเรามาอยู่กับหนึ่งในรถที่น่าสนใจอยู่นะครับกับเจ้าคันนี้เลยครับที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆเลยครับกับ Maserati Grecale ครับตัวนี้นะครับเป็นรถรุ่นน้องรองลงมาจาก Maserati Levante ตัวท็อปนะครับซึ่งเป็นรถ เอส ยู วี คันแรกของ Maserati ซึ่งเป็นขนาดเล็กนะครับและคันนี้นะครับ Grecale ตัวนี้เนี่ยได้มีการ base แชสซีผลิตโดย เอฟ ซี เอ อิตาลีหรือว่า Stellantis นะครับที่เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นแชสซีที่เรียกว่า Giorgio ครับซึ่งเป็นแชสซีที่ผลิตโดย Alfa Romeo นะครับซึ่งขายมาแล้วกับรุ่น Giulia แล้วก็ Stelvio นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยก็นำมาใช้ในรุ่น Maserati Grecale นั่นเองครับ Grecale ในที่นำมาขายเนี่ยบ้านเราเนี่ยนะครับจะมีขาย สอง รุ่นนะครับก็คือรุ่น จี ที แล้วก็อย่าง Trofeo รุ่นพี่นะครับตัวแรงตัวนี้เลยเราไปดูกันว่าคันนี้เนี่ยมีความน่าสนใจขนาดไหนกันบ้างครับ เรามาพูดถึงดีไซน์ของ Grecale ตัวนี้กันก่อนนะครับผมต้องบอกเลยว่าดีไซน์เนี่ยมีความน่าสนใจมากๆครับตั้งแต่ Maserati เปิดรถ super sport car ของเขาที่ชื่อ เอ็ม ซี ยี่สิบ ออกมานะครับคันนี้ก็เป็นรถที่ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะที่ใช้ design language ตัวเดียวกับ เอ็ม ซี ยี่สิบ นะครับด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นได้เลยเพราะเมื่อก่อน Maserati เนี่ยจะต้องเป็นดีไซน์แบบกระจังหน้ากับไฟหน้าอยู่ด้วยกันแต่ว่าคันนี้เนี่ยทำเหมือน เอ็ม ซี ยี่สิบ นะเหมือน sport car ที่เอากระจังหน้าลงมาด้านล่างแล้วก็ยกไฟหน้าขึ้นมาทำให้มีความสปอร์ตมากๆเลยครับไฟหน้าเนี่ยนะครับเป็นไฟหน้าแบบใหม่นะครับซึ่งได้ inspiration มาจาก เอ็ม ซี ยี่สิบ รุ่นพี่ที่เป็นซูเปอร์คาร์นะครับกระจังหน้าอย่างนี้เลยโลโก้ Trident อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยถูกซ่อนไปอยู่ในโลโก้ Maserati เลยนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยมีกล้องรอบคันมาให้ด้วยนะครับในรุ่น Grecale ตัวท็อปนะครับแล้วก็ด้วยความที่คันนี้รุ่น Trofeo เนี่ยจะมีช่องลมใหญ่มหาศาลเลยนะครับนี่เขาด้านข้างช่องลมแท้ๆหมดเลยเนี่ยเจาะรูจริงๆเลยแล้วก็เป็นลายคาร์บอนรอบคันเลยนะครับซึ่งเป็นลายคาร์บอนที่มีความสวยงามอยู่นะครับเดินต่อมาที่ด้านข้างนะครับของ Grecale ตัวนี้หนึ่ง design feature นะครับของ Maserati ก็คือ grille ด้านข้างเนี่ยสามอันนะครับบ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นรถ Maserati นะครับแล้วก็เขาได้ทำการเปลี่ยนแปลงดีไซน์เนาะเพื่อทำให้คันนี้เนี่ยมีลูกเล่นมีกิมมิคมากขึ้นนะก็จะทำการเลื่อนนะครับรุ่น Modernization จากด้านหลังมาอยู่ด้านข้างแล้วเราจะดูออกว่าเป็นรุ่น จี ที หรือว่าเป็นรุ่น Trofeo ตัวท็อปนะครับอยู่ที่ด้านข้างนี่เลยเป็นโลโก้ที่ดีไซน์มาสวยงามมากเลยนะ ล้อนะครับดีไซน์ใหม่สำหรับ Grecale Trofeo โดยเฉพาะเลยนะครับเป็นยางขนาด สองห้าห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับด้านหน้าก็คือล้อขอบ ยี่สิบเอ็ด เลยนะคันนี้นะครับเป็นเบรกแบบ หก pot เลยนะครับใน Grecale Trofeo ตัวนี้เนาะมีดิสเบรกระบายความร้อนมาให้แล้วก็เป็นคาลิเปอร์ของ Brembo นะครับเฉพาะด้านหน้านะแต่ว่าในรุ่น Trofeo ด้านหลังก็จะเป็น Brembo เหมือนกันแต่ว่ารุ่นธรรมดาจะเป็นธรรมดานะครับแล้วก็ด้านข้างนี่หูกระจกดีไซน์ใหม่นะครับเป็นหูที่มีความ aerodynamic อยู่นะครับแล้วก็ถามว่ามีเป็น Trofeo ยังไงนะครับคันนี้เนี่ยรอบขอบกระจกจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นธรรมดาก็จะเป็นโครเมียมเนาะ รวมไปถึง Maserati รุ่นใหม่ๆจะไม่มีมือจับประตูเมื่อก่อนแล้วเหมือน Quattroporte หรือว่า Levante มาก่อนหรือว่า Ghibli มาก่อนนะครับก็ จะเป็นการทำให้ร่างรถเนี่ยเรียบที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็เลยซ่อนมือจับประตูไว้ด้านในนี้ ยื่นเข้าไปจะมีปุ่มกดอยู่นะครับ กดปุ๊บประตูก็จะเปิดออกมา แบบง่ายดายเลยนะครับ ลงมาด้านล่างเลยนะครับ ก็จะเป็นสเกิร์ตคาร์บอนนะครับในรุ่น Trofeo เนี่ยดูยาวมาถึงข้างหลังเลยเป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับ ด้านล่างนี่ แล้วก็ต่อมาที่ด้านหลังก็จะทำให้ดีไซน์เนี่ยมีความสปอร์ตมากขึ้นโดยการทำให้หลังคาเนี่ยมันลาดลงมานะเป็นสไตล์ coupe ๆหน่อยนะครับ แล้วก็เป็น Trident รุ่นพิเศษอยู่ด้านหลังของ Maserati นะครับจะเป็น Trident ขนาดเล็ก แต่ว่ามีการตัดเส้นสีแดงอยู่ตรงกลางนะเพื่อทำให้คันนี้ดูมีความสปอร์ตมากขึ้น และด้านหลังนะครับมียางที่ขนาดกว้างขึ้นนะเป็น สองเก้าห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะยางขนาดกว้างมาเลย สองเก้าห้า เลยครับ และนี่นะครับคือด้านหลังของ Grecale นะผมต้องบอกเลยว่าอาจจะมีดีไซน์ที่ไม่ได้แตกต่างจาก Levante มาก แต่ผมว่าก็ทำมาให้ดูดีอยู่นะครับ เพราะมีการอัปเดตดีไซน์ใหม่เนาะด้านหลังไฟท้ายเป็นแบบบูมแรงกลับด้านนะครับ เหมือนบูมแรงกลับด้านสองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะหันกันคนละด้านเนาะแล้วก็โลโก้ Maserati ตัวใหม่ครับอัปเดตเป็น Maserati ตัวล่าสุดนะจะดูมีความแบบทันสมัยมากขึ้นนะเมื่อเทียบกับตัวก่อน กล้องรอบคันนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็ในรุ่น Trofeo เหมือนคันนี้เนี่ยด้านใต้จะเป็นคาร์บอนนี่โอ้โหดูมันคาร์บอนทั้งชิ้นเลยมันดูเท่มากๆเลยครับเป็นคาร์บอนแบบสะท้อนนะรวมไปถึงท่อนะครับท่อ quad tailpipe เลยนะครับข้างหลังเนี่ย เป็นสี่ท่อนะซ้ายขวาเลยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนิดนึงครับสำหรับ Trofeo ตัวนี้ครับ ด้านหลังข้างบนนี่เป็น roof spoiler เล็กๆนะครับเป็น shark fin ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกันนิดนึงนะครับ นี่เปิดขึ้นมาเป็น tailgate แบบไฟฟ้านะครับใช้เวลาเปิดนิดนึงเนาะเข้ามาด้านในเนี่ยก็จะมีความกว้างขวางอยู่นะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งของเขาแล้วเนี่ยก็คือชนกับ Macan โดยตรงนะถึงแม้ชนกับ Macan เนี่ยคันนี้จริงๆเนี่ยมีความใหญ่กว่า Macan อยู่พอสมควรเลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบกว่ามิลเลยนะที่คันนี้มีความกว้างกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในของ Maserati Grecale ตัวนี้กันนิดนึงครับ พอขึ้นมาด้านในของ Grecale นี่อย่างแรกที่รู้สึกได้เลยก็คือการดีไซน์ใหม่นะครับของ Maserati ผมต้องบอกเลยว่ามีความทันสมัยขึ้นเยอะแล้วก็มีการอัปเดตเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นหน้าปัดอนาล็อก นาฬิกาอนาล็อกอะไรต่างๆเป็นอนาล็อกหมดเลยครับแต่ว่าในคันนี้ได้มีการอัปเดตนะครับเพื่อทำให้เข้ากับสมัยนี้มากขึ้นเนาะแต่บางคนอาจจะไม่ชอบเนาะเพราะเป็นแฟน Maserati ต้องชอบอะไรอนาล็อกหน่อยดู แบบว่าก็ไม่ได้ถือว่าโบราณแต่ว่าดูมีความคลาสสิกแล้วก็ดูวินเทจหน่อยๆนะครับ แต่ว่าในเนี้ยก็ทำมาได้ดีนะ ด้วยความที่การปรับเป็นใช้ Digital Instrument Cluster หมดแล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น Digital Instrument Cluster ขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นนาฬิกาดิจิตอลนะ ก็จะสามารถปรับได้ สาม โหมดนะครับ Classic Sport ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีแบบดิจิตอลนะ รวมไปถึงครับตรงกลางนะครับ จอนะครับเป็นแบบดิจิตอลสองตัวเลยครับ ด้านบน สิบสองจุดสาม นิ้ว แล้วก็ด้านล่าง แปดจุดแปด นิ้วนะครับ ด้านบนก็จะควบคุมพวก Infotainment ต่างๆนะครับ สามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เป็นแบบ Wireless แล้วนะครับ ปรับเปลี่ยนหน้าจอได้เร็วนะครับ ผมว่าเป็นหนึ่งใน Infotainment ที่ใช้งานได้เร็วแล้วก็ง่ายอยู่พอสมควร ด้านล่างนี่ก็จะเป็นจอ แปดจุดแปด นิ้วนะครับ ซึ่งสามารถควบคุมอย่างเช่น แอร์เนี่ยนะครับ ปรับได้ตรงนี้เลย ไม่ต้องมาหาปุ่มปกติคนดิจิตอล คนที่ใช้จอแอร์ดิจิตอลเขาจะบ่นว่า เอ้ย กว่าจะหาปุ่มเจอไหนว่าปุ่มหาไม่เจอ อันนี้ก็สามารถกดค้างจอนะครับ แล้วก็ลาก L ได้เลย เนี่ย มันใช้งานง่ายนะครับ เวลาขับขับอยู่ แค่ลากแค่นี้ ถ้าเราจะเปลี่ยนอุณหภูมิก็กดค้างนะครับ แล้วก็ปรับอุณหภูมิได้เลยเนี่ย ยี่สิบ โล เป็นการใช้งานที่ intuitive นะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายแล้วเวลาขับ Grecale ตัวนี้ครับ รวมไปถึงในจอนี่ก็ยังมีที่ปรับความสูงครับสำหรับรุ่น Trofeo จะมีช่วงล่างถุงลมมาให้กับรถเลยนะ สามารถปรับได้ถึง สาม นิ้วเลยนะครับ ถึงแม้รถคันนี้จะเป็นรถพวงมาลัยซ้ายโดยปกติเขาได้ปรับกลับมาเป็นพวงมาลัยขวา แต่ว่ามี driving position ที่สี่นะครับ ตรงกับอกเลย เบาะเนี่ย เป็นหนัง Nappa เลยนะ โอ้โห นั่งสบายมาก ดูเป็น stitching line ของ Maserati ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น Trident อยู่ด้านบนนี่นะ มีแท่น wireless charge แต่ว่าเป็นออปชันนะครับ ต้องเลือก แล้วก็ตรงกลางนี่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เปิดขึ้นมาจะมี Type A Type C อย่างที่ผมบอกไปนะครับ อยู่ด้าน พูดถึงด้านหน้ากันต่อครับของคนขับ เป็นพวงมาลัย multifunction ปกตินะครับ มี Cruise Control ระบบ เอ ดี เอส อะไรพวกนี้มีมาให้นะครับ แล้วก็บนพวงมาลัยนี่ก็จะมีปุ่ม Start Stop อยู่บนนี้ แล้วก็ด้านขวาสามารถปรับ Drive Mode ได้นะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะสามารถปรับช่วงล่างได้ระหว่าง Soft ธรรมดากับ Hard นะครับ Drive Mode ก็จะมีให้เลือก ห้า โหมดนะครับ Off Road นะครับ Comfort จี ที Sport แล้วก็ Corsa ซึ่ง Corsa เนี่ย มันแรงจริงนะครับ แล้วก็เวลาเปลี่ยนเกียร์ Trofeo เนี่ยจะมีเสียง นะครับ ตอนเปลี่ยนเกียร์มันแรงจริงๆนะครับ แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ซึ่งผมว่าเข้ากับรถอิตาเลียนมากๆ ก็คือเวลาหมุนพวงมาลัยปกติ paddle shift หลังพวงมาลัยมันจะติดอยู่กับพวงมาลัย แต่ว่าเนี้ยมันติด hard mount อยู่กับคอนโซลรถเลยนะครับ เวลาเปลี่ยนเกียร์ทีนี้มันมากๆนะครับ ใน Grecale ตัวนี้นะครับ เป็น paddle shift แบบอลูมิเนียมแท้ทั้งชิ้นเลยนะครับ กดเข้าไปรู้สึกพรีเมียมมากๆเลยครับ เหมาะกับ Maserati มากๆครับ ด้านหน้าคอนโซลจะเป็นหนังหมดเลยนะ เดินได้ได้เส้นเล็กเลยนะครับ ซึ่งสามารถทำได้ยากมาก ซึ่ง Maserati เขาเน้นนะครับว่ารถของเขาเนี่ยมีความแบบว่า craftsmanship สูงนะครับนี่ ตรงนี้ก็เป็น perforated leather นะครับ ตรงกลางนี้แล้วก็เป็นหนังอีก แต่ลงมาข้างล่างนี่ก็ ยังเป็นหนังอยู่นะครับในคันนี้โอ้โหบางคันนี่เปลี่ยนเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะแต่ว่าอันนี้เป็นหนังหมดแล้วครับซึ่งทำให้มันรู้สึกพรีเมียมขึ้นมาอีกหน่อยนะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งจุดครับคันนี้มีลำโพงพรีเมียมมาให้นะครับในรุ่น Trofeo จะเป็นลำโพงของ Sonus Faber ครับมีให้เลือกสองตัวนะครับรุ่นพรีเมียมธรรมดากับรุ่น High Premium ซึ่งรุ่นพรีเมียมธรรมดาเนี่ยจะมีลำโพงแค่สิบกว่าตัวนะอยู่ที่แปดร้อยหกสิบวัตต์ครับก็เสียงดีนะครับแต่ว่าใครอยากได้เจ้า Sound Experience ของจริงเนี่ยโอ้โหตัว Premium High นะครับลำโพง ยี่สิบเอ็ด ตัว หนึ่งพันสองร้อย กว่าวัตต์เลยนะครับเสียงนี่ผมต้องบอกเลยว่ากระหึ่มแล้วก็มีซับวูเฟอร์อยู่ใต้เบาะด้านหลังสองตัวโอ้โหถือว่าขับไปนี่ตื้อๆตลอดทางเลยครับเสียงเนี่ยโอ้โหผมต้องบอกเลยว่าดีแน่นอนครับใน Grecale ตัวนี้แล้วก็ด้านบนเนี่ยใน Trofeo ก็จะมีหลังคา panoramic glass sunroof มาให้นะครับทั้งบาร์ใหญ่เบิ่มเลยข้างบนเนี่ยนะครับก็ถือว่าคันนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าด้านในเนี่ยจัดมาได้ดีอยู่พอสมควรเลยนะครับ ขึ้นมาใน Grecale ตัวนี้นะครับอย่างแรกให้รู้สึกได้เลยก็คือสำหรับ Compact เอส ยู วี ไซส์เนี้ยผมว่าด้านหลังเนี่ยนั่งสบายอยู่นะ ผมมี knee room เยอะแล้วก็ legroom ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ headroom ก็อาจจะโอ้โหน้อยอยู่เหมือนกันนะจริงๆไม่เยอะมากเลยแต่ว่าเขาภูมิใจกับเบาะด้านหลังนี่มากเพราะว่าเป็นเบาะ theater seat นะซึ่งจะสูงกว่าด้านหน้าเท่าตัวเลยนะครับเวลานั่งด้านหลังเนี่ยก็จะทำให้การนั่งเวลามองไปด้านหน้าเนี่ยรู้สึกสะดวกสบายมากขึ้นนะเพราะว่าระยะสายตาของเราเนี่ยเท่ากับคนนั่งด้านหน้าเลยก็จะทำให้รู้สึกเมารถน้อยลงนะเพราะเราสามารถเห็นได้กว้างขึ้นเนาะดึงนี่ลงมา นี่เป็นที่วางแขนแล้วก็มีที่ใส่แก้ว cup holder มาให้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีที่ปรับแอร์มาให้นะด้านหลังจะเป็นแอร์แบบสามโซนนะครับคันนี้สามารถปรับได้เอาลงขาเอาขึ้นหน้านะครับเดี๋ยวเราไปลองขับเจ้า Grecale ตัวนี้กันต่อนะครับแต่เป็นรุ่น จี ที นะเดี๋ยวเราไปลองเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน Grecale จี ที เนาะก็อาจจะไม่ได้เหมือนรุ่นที่เราโชว์กันเมื่อกี้เป็นรุ่น Trofeo รถเนี่ยมันจะมีความดิบน้อยลงเนาะก็จะปรับมาสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้นเข้ากับคำว่า จี ที ของเขาที่เขาว่าไปเลยนะคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบสองลิตรสี่สูบนะครับเทอร์โบ ให้กำลังอยู่ที่สามร้อยม้านะครับสบายๆเลยครับขับในเมืองไปต่างจังหวัดก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะพูดถึงช่วงล่างนะครับตอนแรกผมคิดว่าตัวเนี้ยถึงแม้มันจะไม่ใช่ Adaptive อะไรเป็นช่วงล่างธรรมดาเขาก็เซ็ตมันดีนะเวลาใส่เข้าโค้งการ rebound อะไรเนี่ยมันไม่ได้แข็งเกินไปตอนแรกผมคิดว่าจะแข็งแล้ว Maserati รถต้องสปอร์ตแข็งๆหน่อยแต่ว่าเขาเซ็ตมันได้ดีนะแต่ว่า พวงมาลัยด้วยความที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามันจะไม่ได้มี response มาจากถนนมากเหมือนกับพวงมาลัยไฮดรอลิกปกติแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้ แย่อะไรเลย นะครับแล้วก็ใน จี ที เนี่ยอีกจุดหนึ่งเลยก็คือเบรกนะเวลาเบรก Brembo เบรกดีเลยนะครับเพราะว่า Grecale เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเขาเน้นความเป็น made Italy มาก ลำโพง Sonus Faber เบรก Brembo อะไร made Italy หมดเลยผมต้องบอกเลยว่าเจ้าคันนี้เนี่ยน่าสนใจมากตอนนี้เราก็มาอยู่ในจุด test ศูนย์ถึงร้อยของ Grecale จี ที ครับ โห โห ตอนเปลี่ยนเกียร์มัน violent จริงๆอะเปลี่ยนปับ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 เลยโอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Maserati Grecale คันนี้ผมต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะรุ่น จี ที ตัวนี้ไม่ใช่ตัวท็อปแต่ว่าแรงม้าพอสมควรไม่ต้องแรงมากแค่นี้ สามร้อย ม้าเหยียบแซงรถบรรทุกสบายๆ และใช้ในเมืองก็มีโหมด comfort มาให้นะครับ คันเร่งก็จะนิ่มๆหน่อยครับ แล้วก็เกียร์ แปด Speed แซด เอฟ เนี่ยทำมาได้ดีครับ ราคา ห้าล้านแปด กว่าๆนะครับผมต้องบอกเลยว่าราคามันสูงอยู่Trofeo นี่เกือบ เก้า ล้านเลยนะครับผมแต่ว่าผมว่าเป็นรถที่ดีนะสำหรับใครที่ต้องการรถที่เป็นรถอิตาเลียนนะครับเป็นรถ เอส ยู วี เนี่ย ตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีเลยครับ ใครนะครับที่สนใจครับ The New Maserati Grecale ตัวนี้นะครับหรือว่า Maserati รุ่นอื่น สามารถไปชมที่โชว์รูมของ Maserati ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ